สวัสดีครับผมจ่าโอ พาชมวันนี้มาได้ทุกคนนะครับและวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเข้าครัวนะครับผมและวันนี้นะครับผมผมจะมาทำเมนูนะครับผมมาดูมาดูครับผมเมนูอะไร นี่ครับผมผักขี้หูดนะครับผมผักขี้หูดนะครับผมหรือวาซาบิเมืองไทยนี่เองนะครับผมใครรู้จักบ้างผักขี้หูดนะครับผมผักขี้หูดนะครับผมผมไม่ได้กินนะครับผมในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนะครับวันนี้นะครับผมได้มากินครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ กว่าปีทุกคนนี่ครับปู่ผมเป็นคนแนะนำแล้วก็สอนให้ผมกินนะครับผมเมนูนี้ผักขี้หูดเป็นเมนูพื้นเมืองนะครับผมสำหรับวัตถุดิบก็มีนี่เลยครับวัตถุดิบพริกแห้งนะครับผมพริกแห้งแล้วก็ กระเทียมนะครับผมแล้วก็นี่เลยใบมะกรูดนะครับผมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมอันนี้เป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับผมวัตถุดิบก็จะขาดนะครับผมขาดหอมแดงนะครับผมไปอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะทำวัตถุดิบตามนี้นะครับผมแล้วก็เราจะแกงใส่เนื้อหมูนี่ครับเนื้อหมูได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือใครจะเอาไปแกงใส่ปลาแห้งก็ได้นะครับผมสำหรับเครื่องปรุงก็นี่เลยครับนี่ครับเครื่องปรุงหลักๆก็มีรสดีนะครับผม อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติแล้วก็กะปินะครับผม อันนี้ใบมะกรูดนะครับผมใบมะกรูดก็ได้เตรียมไว้แล้วนี่ครับฉีกเรียบร้อยพร้อมใส่นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเริ่มจากการ โขลกพริกก่อนเลยครับทุกคน พริกเลยครับผมใส่หมดเลยนี่ครับทุกคนอ่า โอเค เสร็จแล้วตามด้วยกระเทียมที่เตรียมไว้นะครับผมใส่ลงไปเลยนี่ครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะทำการโขลกนะครับผมด้วยสากโคกไม้นะครับผม รับรองโคกนี้จะไม่ตำให้แตกทุกคนนี่โอเคครับผมพร้อมแล้วก็ตำกันเลยครับผมขออนุญาตตำครับ นี่นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ตำมาได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพื่อ ให้กระเทียมแล้วก็พริกนะครับผมตำให้ละเอียดนะครับผมละเอียดไวนะครับผมเราก็จะทำการใส่เกลือนะครับผมเป็นเกลือเกลือผงครับผม เกลือผงนะครับผมเกลือไอโอดีนธรรมดาเนี่ยนะครับใส่ลงไปเลยครับประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เพื่อให้ตัวเกลือนะครับผมไปสัมผัสกับตัวกระเทียมแล้วก็พริกนะครับผมมันจะได้เกิดความนะครับผมความชุ่มชื้นแล้วก็จะทำให้พริกแล้วก็กระเทียมนะครับผมตำได้ง่ายแล้วก็ละเอียดไวนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นเคล็ดลับนะครับผมสามารถนำไปใช้ได้นะครับผมทุกคนนี่ครับเราจะตำไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ตำมาได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนนี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่ใส่เกลือป่นลงไปนะครับผมตำได้ละเอียดไวมากนี่ครับ หลังจากนี้นะครับผมก็จะทำการ ใส่กะปิลงไปนะครับผมกะปิเราจะใช้กะปิอะไรก็ได้นะครับผมกะปิเค็มกะปิหวานก็แล้วแต่สะดวกเลยครับนี่ครับกะปิเราก็จะใส่ในปริมาณที่แบบประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับมันก็จะพอดีกับพวกกระเทียมแล้วก็พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับผมโอเคครับเมื่อใส่ลงไปแล้วก็ทำการโขลกให้เข้ากันนะครับผมเพื่อจะเป็นพริกแกงนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับแล้วแล้วก็ทำการโขลกนะครับผมเครื่องเทศเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการหั่นเนื้อหมูนะครับผมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม อุ้ย <laughs> นี่ครับ มีดแล้วครับผมลับคมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เราก็จะใช้ไม่รู้ว่าชิ้นส่วนไหนของหมูนะครับผมแต่เป็นเนื้อนะครับผมผมจะพยายามคัดเอาแต่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อนะครับผม เราจะใช้เนื้อนะครับผมประมาณนี้ ให้พอดีกับสัดส่วนของผักที่เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับทุกคน ห้าสิบ ห้าสิบรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับผมโอเคครับผมส่วนที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ทำเมนูต่อไปในวันต่อไปครับผมนี่ครับ โอเคเสร็จแล้วเมื่อได้เนื้อหมูมาแล้วเมื่อได้เนื้อหมูมาแล้วก็ทำการหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมการหั่นก็ต้องหั่นให้บางๆนะครับผมเป็นแนวสไลด์แบบนี้ทุกคนนี่ครับ ให้พอดีคำไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับทุกคนนี่ครับ หั่นต่อไปเลยครับนี่ครับ ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับเนื้อหมูนะครับผม นี่ครับ แต่ถ้าได้ปลาแห้งอย่างที่บอกนะครับผมจะอร่อยมากนะครับผมจะเข้ากับเมนูอุ้ยเก้าอี้ก็เก่าเก่าทุกคนนี่ครับ สำหรับคลิปนี้นานมากที่ไม่ได้ทำอาหารนะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับ แกงผักขี้หูดสูตรจ่าโอพาชมครับทุกคนนี่ครับ สามารถนำไปดัดแปลงได้เลยนะครับผมนำไปใช้ได้นะครับผมรับรองนะครับผมอร่อยแน่นอนนะครับผมนี่ครับ ผมไม่ได้ผมผมไม่ใช่เชฟนะครับผมแต่ชอบทำอาหารนะครับผม นานๆจะทำทีนะแต่ก็ทำบ่อยอยู่ <laughs> ไม่ใช่สิ ทำบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องโอเคนะ นี่ครับ หั่นไปพูดไปนะครับผมการหั่นแล้วผมก็ต้องระมัดระวังมือนะครับผม นี่ครับ ผมหั่นอาจจะไม่เซียนนะครับผมแต่มีความเพียรในการหั่นนี่ <laughs> โอเคครับ ชุบนี่ครับ ตอนนี้ก็ทำการหั่นเนื้อหมูนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อหมูแช่แข็งนะครับผมนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อหมูของเราก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้าไม่หนำใจก็ใส่เพิ่มได้นะครับผมไม่หนำใจก็ใส่เพิ่มได้นะครับก็จะเอาส่วนนี้นะครับผมที่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับผมของหมูนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับผมก็เพิ่มเติมเข้าไปเลยทุกคนนี่ครับก็ซอยเหมือนเดิมทุกคน ซอยเหมือนเดิมแบบนี้นะครับผม นี่ครับ มาดูเลยครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ การหั่นก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ครัวจ่าโอนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วทุกคนนะไม่รู้จะได้กินตอนกี่โมงนะครับผมแต่จะพยายามทำให้เสร็จไวที่สุดนะครับทุกคน นี่ครับผม แกงผักขี้หูดอุ้ยเกือบจะหั่นใส่นิ้วตัวเองนะทุกคน <laughs> โอเคสำหรับหมูก็เราจะใช้พอประมาณแค่นี้นะครับผมไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็จะทำการใช้กระทะไฟฟ้าไม่มีเตาไฟนะครับทุกคนนะครับ นี่ครับเราก็จะทำการเสียบแล้วก็เปิดเลยนะครับผมกระทะนี้ลืมบอกไปนะผมบางทีก็ใช้ได้บางทีก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่อารมณ์นะครับผม เนื่องจากมีสภาพที่เก่ามากทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวเทสดูก่อน ชื้อ หมุนแบบนี้ถูกต้องโอเค นี่ครับ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปน้ำมันที่เราใช้จะเป็นน้ำมันพืชตาองุ่นนะครับทุกคนนี่ครับ มีโอเมก้าสามนะครับผม <laughs> ใส่ลงไปเลยนะครับผมทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เราจะไม่ใส่นะครับผมเยอะเกินไปนะครับผมใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับผม นี่ครับ ใส่แล้วก็คนนะครับผม จากนี้ก็รอให้น้ำมันนะครับผมมีอุณหภูมิความร้อนนะครับผม โอเคครับน้ำมันเดือดได้ที่แล้วเราก็ทำการนะครับผมใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้นะครับผมตักนะครับผมแล้วก็เทลงไปผัดเลยนะครับผมทุกคนนี่ครับ แบบนี้ครับ ตักแบบนี้ทุกคนตักแบบนี้เลยนี่นะครับ ใส่ลงไปนี่นะครับผม ใส่ลงไปผัดเลยนะครับผมผัดเข้าไปเลยผัดผัดคนไปคนมาพลิกซ้ายพลิกขวานะครับผมพลิกหน้าพลิกหลังนะครับผมพลิกพร้อมพร้อมกัน <laughs> โอเคนี่ครับ อันนี้น้ำเปล่าเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็จะทำการแบบนี้นะครับผมเทลงไปประมาณนี้เป็นน้ำล้างครกนะครับผมจะมีความเข้มข้นเวลาใส่ในแกงนะครับผมหลังจากที่เราผัดเครื่องปรุงไม่ใช่เครื่องปรุงเครื่องแกงที่เราผัดเสร็จแล้วนะครับผมเพื่อให้เกิดความเข้มข้นมีกลิ่นหอมมากทุกคน หอมจริงทุกคนนี่ครับ แกงผักขี้หูดสูตรจ่าโอนะครับผม เห็นชัดอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำบรรยากาศดีมากทุกคนนี่ครับ พระอาทิตย์บนทิวเขานะครับผมลาลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยนะครับผมเวลานี้ <coughs> เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะทำการนะครับผมตักเนื้อหมูที่หั่นเตรียมไว้ ใส่ลงไปผัดเข้ากับพริกแกงเลยครับทุกคนนี่ครับผัดเข้าไปนะครับผมแบบนี้นะครับผมคั่วให้เข้ากันแบบนี้คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับผมโคเลโคเลพลิกไปพลิกมานะครับผมพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังแบบนี้เลยครับผมนี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อจะสุกนะครับทุกคนผัดผัดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ กระทะนี้เมื่อกี้น้องตากล้องบอกว่าตั้งฉายากระทะเจ้าอารมณ์นะครับผม บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีแล้วแต่อารมณ์ <laughs> นี่ครับผัดแบบนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนง่ายๆทำตามได้สบายครับทุกคนแกงผักขี้หูดสูตรจ่าโอนะครับผมนี่ครับ เป็นสูตรนะครับผมสมัยปู่ย่าตาทวดผมได้สอนมาเมนูนี้นะครับผม นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน นี่ครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับผมทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะทำการ คนน้ำ ล้างครกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับผมแบบนี้แบบนี้นะครับผมเห็นอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ เทลงไปเลยนี่ครับ แบบนี้เลยครับผมทุกคนโอเค นี่ครับ หลังจากนี้เราก็รอให้ ไอตัวนี้นะครับผมเดือดนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับและตอนนี้นะครับผมน้ำก็เดือดได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักขี้หูดนะครับผมที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม ใส่ลงไปเลยแบบนี้เลย เห็นชัดอยู่เนาะ โอเคซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับผม แล้วก็คนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม เพิ่มน้ำนิดหน่อยนะครับผม ชึบโอเคครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้แต่ยังไม่สุกนะครับผมต้องรอให้เดือดกว่านี้นะครับผมโอเคปิดฝาไว้เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับนี่ครับแล้วก็หน้าตาแกงผักขี้หูดตอนนี้ก็เดือดได้เต็มที่แล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่ใบมะกรูดที่เตรียมไว้ลงไปเวลานี้ก็มืดมากทุกคนไม่รู้ว่ามองผมเห็นหรือเปล่านะครับผมแต่พยายามใช้แสงแฟลชมือถือช่วยนี่ครับแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับผมใส่ลงไปเลยแบบนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มความหอมของแกงผักขี้หูดนะครับผมให้มีรสชาติและกลิ่นน่ากินนะครับผมนี่ครับ เราก็จะผัดลงไปคนแบบนี้เลย นี่ครับ มีกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม
Wow.
กลิ่นหอมยั่วยวนชวนกินนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่นะครับผม น้ำตาลนะครับผมเพื่อเพิ่มความหวานให้แกงนะครับผม มันก็จะมีหลากหลายรสชาตินะครับผมเราก็จะใส่ประมาณนี้แค่นี้พอไม่ใส่มากนะครับผม โอเคประมาณนี้ คนไปเลยครับคนไปเลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะทำการใส่ อายิโนะโมโตะผงนัวนะครับผม ชีกนี่ครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผมกะปริมาณด้วยช้อนนะครับผม แค่นี้พอทุกคน โอเคพอ เสร็จแล้วก็ทำการคนนะครับผมคนไปเลยนะครับผม คนไปคนไปนะครับผม แล้วก็ชิมรสชาตินะครับผม อืม สุดยอดครับทุกคน น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แกงนะครับผม ปิดท้ายด้วยรสดีนะครับผมทุกคนนี่ครับชึบฉีกซอง เหมือนเดิมนะครับผม ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการเบาเบาไฟนะครับลง นี่ครับประมาณนี้อุ้ยอุ้ย แค่นี้พอนะครับแค่นี้พอ ไม่ใส่มากนะครับผมนี่ครับ รสดีเป็นขั้นตอนสุดท้ายของทุกเมนูที่ใส่นะครับผมแล้วแต่ส่วนผมจะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับกลิ่นหอมมากๆทุกคนนี่ครับ น้องอาร์ตน้องอาร์ต อาร์ต อาร์ต มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาเป็นกรรมการในการชิมแกงหน่อย นี่ครับหน้าตาของแกงผักขี้หูดของจ่าโอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาซูมใกล้ๆเห็นไหม นี่ครับ เห็นอยู่เนาะ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการตักใส่ถ้วยแบบนี้นะครับผมนี่ครับ อ่าถ่ายชัดๆตากล้อง นี่ครับ มื้อนี้อร่อยแน่นอนทุกคนนะครับผมรสชาติ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ตักน้ำเข้าไปเลยแบบนี้นะครับผม แกงผักขี้หูดนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับผมตอนนี้ก็มืดหมดแล้วทุกคน <laughs> ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ในการปรุงเมนูนี้นะครับผมผักขี้หูดนะครับผม เอาช้อนมาด้วยเอาช้อนส้อมมาด้วย นี่ครับกรรมการของเรานะครับผมนี่ครับก็จะเป็นน้องอาร์ตนะครับผม นะครับผมนี่ครับหน้าตาเหมือนเชฟกระป๋อมไหมครับ <laughs> โอเคอ่าชิมเลยครับอ่าตักชิม ตามใจชอบเลยอ่า อ่า ชิมเลย รสชาติเป็นไงครับ
อะไรครับ
ให้กี่คะแนนครับ
สิบคะแนน
สิบคะแนน
ครับ
โอเคต้องกินเนื้อด้วยอ๋อชิมเนื้อชิมผักด้วย
<laughs> เดี๋ยวก่อนครับ
มีการเขินอายเล็กน้อย นี่ครับกินเลยครับกินเลย เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยนะครับโอเค เป็นไง
อร่อยครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้แกงผักขี้หูดนะครับผมสูตรจ่าโอสามารถนำไปใช้ได้นะครับผม โอเคเชิญทุกคนมากินเมนูนี้ด้วยกันนะครับผมแกงผักขี้หูดสูตรจ่าโอโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ